20 กล่องแล้ว สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่น็อต MRT ห้วยขวางต้องมาทำอะไรกัน
มันมีหลายๆอย่าง
ตรงข้ามนั้นมีอะไรนะ เทพเจ้าเพอร์ซิอุสอะไรปะ
ไม่
ไม่ใช่โพอะไรนะโพไซดอน เปล่าคุณผู้ชมเราไม่ได้มาทำอะไรแบบนั้นคือที่เรามาที่นี่กันคุณผู้ชมเพราะว่าน็อตกับเบนครับเขาอยู่แถวนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมแล้ววันนั้นเขาขับรถผ่านแถวนี้แหละแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นคุณลุงแก่ๆอยู่คนนึงหิ้วขนมปังคนเดียวแบบเป็นร้อยชิ้นคุณผู้ชมครับแล้วเขาก็ยืนขายเดินขายแถวๆเนี้ยแบบเล่ขายคุณผู้ชมครับซึ่งเขาอยู่ประจำแถวนี้แล้วก็นั่นแหละครับแนทมาในลุคนี้คุณผู้ชมครับหลีกหนีอะไรไปไม่ได้เรามาทำคอนเทนต์เข้าโพไซดอน <laughs> หยอกเล่นคุณผู้ชมเราจะมาทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมคุณผู้ชมครับก็คือวันนี้แนทจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอุดหนุนช่วยคุณลุงกันคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้ก่อนเริ่มคลิปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งพวกเราไปทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมร่วมกันกันครับคุณผู้ชมไป let's go ไปหาคุณลุงกัน คุณลุงสวัสดีครับคุณลุงขายอะไรครับเนี่ย
ขนมปังครับ
โอ้ย ขนมปังคุณลุงมีอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้ยหลายอย่างเลย
นี่ มีขนมไข่มีถั่วแดงมี
โอ้คุณลุงขายกล่องเท่าไหร่ครับ
15 บาทครับ
15 บาทโอ้คุณผู้ชมไม่แพงนะ15 บาทผมขออนุญาตถ่ายคลิปคุณลุงแล้วผมยืนกินขนมปังคุณลุงตรงนี้เลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ลูกได้มี
ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือถ้าหมดตะกร้านี่คือหมดเลยป่ะคุณลุงของวันนี้หรือว่า
ยังมี อยู่ใน
อ๋อมีไหนอ๋อคุณลุงซ่อนไว้เหรอ
ไว้ครับ
ซ่อนเอาไว้คุณผู้ชมนี่กล่องละ15 บาทโอเคเลยนะ15 บาทคุณผู้ชม โอ้ อร่อย
ขาวด้วย
ขาวโอ้ขาวด้วย อ๋ออยากให้กูมาที่นี่กูรู้แล้วว่าเพราะอะไร แหม วิวมันดีจริงๆ <laughs> ไม่ดูแล้วขนมปังกูอะไม่เอาแล้ว ผมบอกว่าขนมปังลุงดีมากนุ่มมากนุ่มครับอร่อย คุณลุงครับผมมาแล้วนี่ใช่ไหมโอ้นี่
อ๋อน้องใช่ไหมลูก
เนี่ยครับ พวกผมเองครับ
อ๋อที่น้องโทรมาใช่ไหมลูก
<laughs> หมดแล้วหนึ่งกล่องอันนี้เดี๋ยวผมกินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจ่ายลุงคนเดียวนะได้ไหม
ครับได้ลูกได้ลูก
กล่อง15 บาทคุณผู้ชมนี่ขนมปังสังขยาคุณผู้ชม
น้องมาจากไหนนี่ลูก
ผมมาจากชลบุรีครับ
โอ้โหมาไกลเลยลูก
มาเพื่อมาอุดหนุนคุณลุงเลยเพื่อนผมบอกว่าคุณลุงอ่ะขายขนมปังแถวเนี้ยแล้วผมอยากมาอุดหนุนคุณลุง
ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยลูก
ก็เลยมารีวิวให้ทุกคนดูครับคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมดูไส้สังขยา สังขยาแบบเต็มๆคุณผู้ชม หมดแล้ว2 ชิ้น2 กล่องเรามาลองไส้ถั่วแดงบ้างไหม
ได้ครับ
ประมาณกี่แบบครับคุณลุงขนมปังคุณลุงถึง10 แบบไหมครับ
เดี๋ยวลุงให้ดูเมนู
ลุงมีเมนูด้วยเหรอ
มีครับลูก
อ๋อคุณลุงทำเมนูไว้แบบนี้คุณผู้ชมมาดูนี่มีเมนูไว้แบบนี้ด้วยว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยคุณลุงก็ทันสมัยอยู่นะเนี่ยคุณลุงทันสมัยอยู่นะคุณผู้ชม
แล้วก็มีอีกลูกเดี๋ยวนะ เผือกจะเป็นอย่างนี้ลูกเผือก
เผือกนี่หมายถึงขนมปังใช่ไหมคุณลุง
ใช่ครับอันนี้ถั่วแดงที่หนูให้กินนี่ลูกหนู
<laughs> อันนี้เป็นไส้เผือกคุณผู้ชมครับ เผือก
เกล็ดลูก
แบบเผือกมาก เผือกโคตรไม่ได้ว่าใคร
อันนี้ลูกเกดใช่ลูกเกด
ลูกเกดก็มีเฮ้ยขนมปังคุณลุงอร่อยนะเนี่ย
แล้วก็มีอีกลูก
คือเกิน20 เมนูอ่ะคุณผู้ชมเท่าที่ผมดูนะครับ
อ๋อทำปัดได้ก่อน
เฮ้ยนี่คุณผู้ชมเอาแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วครับ
ลุงใจตัวลูก
FC เรา โอ้โห FC เรามาว่ะ FC มาดังเลยวันนี้ ทางไหนวะ <laughs> FC ตึงๆนี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นเค้กกล้วยหอม นี่เค้กกล้วยหอมคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณมากครับป้า
กล่องละ15 บาทเองคุณลุงขาย
ปกติลุงขาย18 บาทแต่ลุงไม่ขายลุงขาย15 พอ
อ๋อปกติลุงขาย18แต่ลุงขาย15พอ
กำไรนิดเดียวลุงแม่กำไรเยอะลูกพออยู่ได้ลูก
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับถามได้ไหม
เรียง69
69
ครับ
69แล้วคุณผู้ชม นี่ ตั้งแต่คุณลุงเกิดมาคุณลุงคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะกินขนมปังร้านคุณลุงได้กี่กล่อง
ต่อวันเนี่ยอย่างน้อย2 กล่อง
คนเดียว
คนเดียว2 กล่อง
2 กล่องแล้วคุณลุงคิดว่าผมอ่ะวันนี้ผมจะกินได้กี่กล่อง
ใช่ ลุงว่าหนูได้ประมาณสัก5-6 กล่องได้เลย
5-6 กล่องคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะกินได้กี่กล่อง กล่องที่4หมดแล้วครับ เอแคก็15 บาทใช่ไหมครับคุณลุง
15 บาทเลย
เดี๋ยวลองดูกัน โอ้เอแคนุ่มมากอร่อยมากน็อตเนี่ยกินได้3 ลูกทีเดียวเลยเนี่ย โอ้เอแคอร่อยคุณลุงขอเบิ้ลเลยแล้วกันเนี่ยคุณผู้ชม ดูความไส้ข้างในดูนี่ ดูนี่15 บาทครับคุณ
มันมีฝอยทองมีบราวนี่มีคอฟฟี่เค้กอยู่ในร้านแต่ลุงเนาะ
อ๋อยังมีอื่นๆซ่อนไว้ตรงนั้นอีก
มีแต่ลุงยังออกมาไม่ได้เพราะว่าแดดมันนั่น
อ๋อแดดมันร้อน
แดดร้อนแล้วทำให้หน้ามันละลายลูกไม่น่าทาน
กินไป7 กล่องแล้วคุณลุงมีอะไรแนะนำอีกไหม
ครับผม
ลูกเกด
ลูกเกด
ยังไม่ได้กิน
ลูกเกดยังไม่ได้กินลูก
เพลินบอกเลยวันนี้กี่กล่องเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ดูลูกเกด ลูกเกดแบบเบิ่มๆคุณผู้ชม
หมูหยองเรื่องที่นี่หมูหยองกินไหมยัง
ดังเลยครับคุณลุง อ๋อเอาแล้วคุณลุงเริ่มเสิร์ฟให้ไม่อั้นแล้วตอนนี้ กี่กล่องแล้วเนี่ย8 กล่องแล้ว
แสดงว่ากินเก่งมาก
<laughs> กินเก่งมาก
กล่องนึงผมก็จะอิ่มอยู่แล้วล่ะ
2 กล่องอิ่ม <laughs> คนปกติกิน2
เหมือน
กล่องอิ่มคุณผู้ชม
สองกล่องอิ่มแล้ว
ไม่ใช่เราแน่นอนนะครับอันนี้หมูหยองคุณผู้ชมดู
มันก็สมกับราคาเท่านี้ลูกราคากล่องละ15 บาท
15 บาท2 กล่องก็30ถูกกว่าข้าวจานหนึ่งข้าวจานหนึ่ง30เดี๋ยวนี้หายาก นะ ปกติคุณลุงขายนี่10 กล่องหรือซื้อเยอะคุณลุงจะมีแถมไหมครับ
ลุงไม่ขายไม่ลูก
อ๋อไม่แถมเพราะขายถูกอยู่แล้ว
เพราะลุงขายถูกเยอะลุงขายราคาลุงได้กำไร3 บาทลูกแล้วลุงไปเอาที่จังหวัดนนท์ นะเพราะว่า
ขนมปังลุงต้องไปเอาที่นนทบุรี อันนี้คืออะไรนะคุณลุง
ขนมไข่ลูก
ขนมไข่เบิ่มเบิ่มของชิ้น อร่อยทุกอย่างเลยว่ะ ขนมไข่ชิ้นโคตรใหญ่
ทำเลดีที่สุดตั้งแต่ขายมา
กี่กล่องนะ
11ครับผม
11 กล่องแล้วคุณลุง นี่เป็นเนยสดนะครับ15 บาทหมดเลยดีมากที่เนี้ยดีมากแต่ละคนที่แบบเดินผ่านเรานะ โอ้โห มันเพลิน
นี่ลุงร้องโอ้โหบอกโอ้โหกินคนเดียวกินได้ไงเนี่ย12 กล่องเนี่ย
<laughs> กินไหมครับพี่ผมเลี้ยงนะครับพี่กินอ่ะเห็นไหม
มากกว่า12 กล่อง
<laughs> พี่เขาบอกว่าพี่เขากินมากกว่า12 กล่องโอ้โหโดนขิงอ่ะโดนเกทับคุณผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวเรากินมากกว่า12 กล่องเหมือนกัน อันนี้ก็อร่อยอันนี้เป็นเนยน้ำตาลนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้15 กล่องแล้วคุณผู้ชมครับอุ้ยนี่ฝอยทองโอ
พอ้ดีมื้อวันต้องทานข้าวแล้วลูกนะ
กินข้าวกลางวันแล้ว
เขาว่าไม่ต้องกินข้าวกลางวันแล้วกินขนมปังคุณลุงไปอิ่มก็วันนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรมาเลยครับคุณลุง
เรายังไม่ทานเลยเหรอลูก
ผมมาเพื่อจะมากินร้านคุณลุงเลยเฮ้ยมันเหมือนเค้กส้มปะแต่ว่าไม่ใช่
ขอบคุณมากเลย มันเหมือนเค้กส้มแต่มันไม่ใช่มันเค้กฝอยทอง
ใช่ไหม อ๋อเป็นฝอยทองคุณผู้ชมดูดิอุ้ยน่ากินนะ น่ากินมากเลยครับ หอมหอมเปรี้ยวๆหวานๆคุณผู้ชมอันนี้อร่อย มาก คุณลุงเอาของใหม่มาแล้วคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นแยมโลคุณผู้ชมครับ
วานิลาอยู่นี่ลูก
อ๋อมีวานิลากาแฟใบเตยอันนี้ใบเตย
สามรสลูก
โอ้โห แยมโลคือดี มันนุ่มเหมือนวิปครีมอ่ะคุณผู้ชมครับ โอ้โห ผมกินเก่งไหมพี่ <laughs> อันนี้วานิลาปะ
ใช่ครับผมวานิลา
วานิลาวานิลาโอ้ย อุ้ย คุณลุงครับโลโคตรอร่อยเลยครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากมันนุ่มมากคุณผู้ชม
อร่อยก็ลุงก็ดีใจแล้วลูก
อร่อยแล้วดีแล้วหลานกินเยอะๆอร่อยกินเยอะๆ <laughs> อันนี้ปกติคุณลุงทำแบบว่าเหมือนเขามาซื้อไปลงทานอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะครับ
มี
มีใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยตึกเนี้ยซื้อที200 กล่อง
อ๋อ
ซื้อไปแจก บางคนก็ซื้อไป5 ตันก็
อร่อยมาก
ส่งให้เขา
โอ้กาแฟโคตรหอม กินแล้วดีด้วยว่ะกาแฟเพิ่มช็อตอ่ะ
อันนี้น่าจะดี
19 กล่องแล้วครับคุณลุงคุณลุงคิดว่าวันนี้ผมจะกินได้กี่กล่องผมถึงจะอิ่ม
25 กล่องได้ไหมลูก
25คุณลุงคิดว่า25นะครับตอนนี้เรากินไป19เรามาสนองนี้ให้คุณลุงกันครับ แล้วมันกินง่ายคุณผู้ชมอร่อยมาก20 กล่องแล้ว
ข้าวที่ลุง
25แล้วเหรอลุงกิน25 กล่องแล้วอะยังไม่รู้สึกอะไรเลยอะ ขนมปังปลอมหรือเปล่านะร้านคุณลุงอะ <laughs> กินแล้วไม่รู้สึกอิ่มอะคุณผู้ชม ง่ายเหรอ <laughs> ไม่เลยครับผม
ไปไหนกล้องอยู่นี่
อะไรวะไม่กูตึก เนี้ยมันสูงคุณผู้ชม เฮ้ยตึกมันสูงดีจริงเลย
กล้องเลย
เราเปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนจริงๆเรานั่งแบบนี้ไหมแล้วเราก็นั่งดูไปเลยแบบ เนี่ยนั่งกินแล้วก็ดูไปเลย
เปิดเลย
แบบเปิดเผย ไม่ได้ถ้าเลือกระหว่างเราดูคุณผู้ชมดูให้คุณผู้ชมดูดีกว่าถ้าคุณผู้ชมชอบ
เราก็มาดูหลังกล้องได้
26 กล่องไปแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้เนยน้ำตาลนะครับผม15 บาทคือชิ้นก็ไม่เล็กแล้วคุณผู้ชมแต่เราสามารถกินให้เขาเล็กได้ คือคุณผู้ชมครับคุณลุงเขาก็เนี่ยขายอยู่หน้าตรงเนี้ยเขาเรียกว่า M9 ป่ะ M9 รัชดาไม่รู้ว่าเป็นศูนย์อะไรเหมือนกันนะครับแต่รู้ว่าข้างในอ่ะโอ้โห สตาร์บัคแพงมาก
แล้วไป
โอ้โหอร่อยว่ะ เฮ้ย
30 กล่องครับผม
30เหรอโอ้ ลุงคิดว่า25น่าจะอยู่เลยนะเนี่ย
30ดีอ่ะคุณผู้ชมคือเราก็เลือกนะครับว่าเราอยากกินอะไรอย่างเงี้ยนะน่ากินเราก็หยิบขึ้นมานะครับ
ท็อฟฟี่
คุณลุงมีทอฟฟี่ด้วยเหรอครับ
มี
อยากลองกินจังเลยครับ
เดี๋ยวหยิบให้
ได้ครับผม นี่ยังไม่ได้กินพริกเผาป่ะเฮ้ยหรือว่ากินไปแล้ววะกินไปแล้ว พริกเผาหมูหยองไง
อ๋อหมูหยองโอเค หมูหยองกินแล้ว
กินแล้ว นี่ก็อร่อย แถวนี้คนจีนเยอะไหมเดี๋ยวนี้
เยอะครับผมเยอะ
แล้วสวยไหม
สวยโคตร
สวยโคตรเลยเหรอพูดไม่ระวังเลยมึงอ่ะเดินอยู่ข้างๆนะ
อย่าไปหยอง
<laughs> ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
ไปถ้าอย่าไปหยองก็ไปเราไปกันเถอะ
ไปแล้วเขาไม่เคย
ผมครับลุงบราวนี่กับทอฟฟี่เค้กอันนี้คุณลุงก็ขาย15 บาทเหรอครับ
15 บาทเหมือนกัน
โอ้คุณผู้ชม15เหมือนกันนะนี่ เอาเรื่องเลย ลุงเติมเอแคร์คุณผู้ชม
นี่น่าจะหมดแล้ว
แล้วปกติคุณลุงแบกขายคุณลุงแบกไงครับ
มีรูปเห็นหนูถ่ายรูปไว้ให้ดูเลย
อ๋อ นี่ ทอฟฟี่เค้ก นี่แกะออกมานะเอาไปแต่งจานตัดสวยๆซะหน่อย79 บาท
ขายตรงนี้นะบางคนขับรถเนี่ยเขามองว่าขนมลุงกระจอกเขา ไม่เอาเลยบางคน
เขาคิดว่ามันไม่อร่อย
ใช่บางคนก็ซื้อเราด้วยความสงสารลุง
ครับ
แล้วตอนหลังเขาก็เรียกลุงอีกบอกลุงอร่อย
เนี่ยผมจะบอกเลยว่าขนมปังคุณลุงอ่ะตั้งแต่ผมได้กินมาเนี่ยไม่ต้องซื้อเพราะสงสารก็ได้เพราะขนมปังคุณลุงอร่อยจริงๆอันนี้ผมพูดจริง15 บาทคุณผู้ชม2ชิ้น30 3ชิ้น45 4ชิ้น60 5ชิ้น65เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> คิดไม่ทันแล้วคิดไม่ทันแล้ว <laughs> อยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆแต่คิดไม่ทันแล้วก็นั่นแหละอยากให้ลองนี่อันนี้ทอฟฟี่เค้กอ่ะ15 บาทเองคุณผู้ชมเนี่ย หวานหวาน เฮ้ยบราวนี่15 บาท ดูชั้นดิบราวนี่ข้างบนนะครับแล้วก็มีครีมนุ่มๆ โอ้โห
เดี๋ยวลุงจะ
คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูเดี๋ยวดูลุงหิ้วลุงจะทำให้ดู อ๋อเพิ่งเห็นสวัสดีครับเชิญเลือกซื้อขนมปังไว้ทานนะครับผมกล่องละ15 บาทอ๋อลุงห้อยแบบนี้เลย แล้วก็เดิน เห็นไหม คุณลุงบอกมึงได้ภาพยังกูจะวางละ <laughs> แล้วลองดูไหมขออนุญาตนะคุณลุง นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ลุง
โอ้คุณผู้ชม เอาเรื่องนะกูหนักอยู่นะจริงๆหนักหนักแล้วมันแบบมันโครงเคงนะคุณผู้ชมครับเอาขนมปังครับผม15 บาทครับขนมปัง15 บาทครับคุณผู้ชมขนมปัง
เริ่มไปไกล
ถือเลย <laughs> เดี๋ยววางให้คุณลุงเขาก่อนเดี๋ยวขนมปังเขาตกคุณผู้ชมดูเหมือนว่าขนมปังมันเบานะคุณผู้ชมแต่รวมๆกันแบบนี้แล้วยกนานๆหนักแล้วเวลาคุณลุงเดินก็เดินไปประมาณหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ วันหนึ่งคุณลุงเอามาทีละกี่กล่องประมาณ 220 220คุณผู้ชม200ถึง220คุณลุงจะเอามา
200 220กล่อง
ขายอยู่บริเวณตรงเนี้ยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับคุณลุง
เที่ยงลูกเที่ยงถึงประมาณไม่แน่นอนลูก
อ๋อไม่แน่นอน
การค้าขายมันไม่แน่นอนไม่ใช่
ครับ อ๋อวันนี้คุณลุงแน่ได้กลับบ้านเร็วคุณผู้ชมบอกเลยจริงๆคุณลุงกลับบ้านเร็วแน่นอน ตอนนี้กี่กล่องแล้วครับ37
โอ้เกินที่ลุง
โอ้
คาดไว้นะว่า25 กล่อง
<laughs> จาก5คุณลุงบอก25ตอนนี้37กล่องแล้ว พี่เขาก็ตั้งใจมอง
ที่บ้านมีตู้เย็นมันไม่เหลือ
<laughs>
จะดูพี่วันนี้
จริงครับในตู้เย็นจะไม่มีของเลยผมกินหมด <laughs> 38
38 39
39
หนูออกรายการอะไรลูกช่องไหนทูบเหรอ
YouTube ครับคุณลุงโอ้โหคุณลุงมี YouTube ด้วยว่ะคุณผู้ชมเอาดิกดติดตามเราเลยคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
เพราะปกติเวลาเราไปแบบนี้คุณผู้ชมบางคนเขาไม่ได้เล่น YouTube เราก็เลยแบบว่าจะบอกเขาทิ้งไว้ว่าถ้าเราลงคลิปเมื่อไหร่มันจะมี feedback เสมอไงคุณผู้ชมก็
ติดตามว่าไงลูกกดอะไรลูก
คนจะเยอะขึ้น ปึ๊บ นี่เลยครับคุณลุงนี่คนนี้เลยครับคุณลุงหล่อๆแบบนี้เลย
พ่อค้าอึ้งเลยเนี่ย
<laughs> 40กล่องแล้ว40กล่องนี่มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่นะ
600เอง
600เอง
ใช่
คุณผู้ชมดูถุงดิคือคุณผู้ชมคิดดูอันนี้แค่กล่อง40กล่องเท่าไหร่ครับ600เองเหรอ
600เองอะ
เชื่อ600เอง คุณลุงครับผมมีข่าวดีจะบอกครับ
ครับ
คือตอนเนี้ยกินไป40กล่องแล้วผมว่ามันโอเคแล้ว
ครับขอบคุณมากเลยลูก
<coughs> ผมเลยอยากจะถามคุณลุงว่าอันนี้คือทั้งหมดที่คุณลุงมีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเอางี้ครับคุณผู้ชมทั้งหมดที่ลุงมีตอนนี้วันนี้ผมขอคุณลุงเหมาเลยผมเหมาเลยผมเอาหมดเลย
ขอบคุณมากเลยลูก
คุณลุงใส่ถุงให้ผมได้ไหม
ได้ครับได้ลูก
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้คุณลุงใส่กล่องไว้ให้เราแล้วก็เดี๋ยวเราเหมา เอากลับพี่กินปะเนี่ยพี่เอากลับบ้านกันป่ะครับผมเหมาแล้วพี่เอากลับบ้านพี่เอากี่กล่องพี่หยิบเลย
ถั่วแดง
ถั่วแดงกับอะไรพี่เอาอีกก็ได้พี่
ไปกล่องเดียวพอ
อ่ะ4กล่อง5กล่องเลยพี่ อ่ะ6กล่องเลยพี่
พอแล้วค่ะ
โอเคครับพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ฝากให้หลานพี่ด้วยนะขนมปังไหมพี่ <laughs> แจกแท็กซี่เลยแล้วกันเอาเลยพี่ สิ่งที่ผมกำลังจะทำต่อจากนี้คุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้ครับมันอาจจะดูเหี้ย <laughs> สักนิดนึงแต่ผมจะบอกว่าคือตอนนี้เราเหมาขนมปังคุณลุงแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วเราจะเอากลับบ้านไปไม่เยอะเราจะเอาแค่ประมาณทัก 30-40 แล้วที่เหลือเราจะให้คุณลุงกลับมาที่เดิม
เออ เราให้ใส่กล่องไว้
โดยที่เราจะจ่ายราคาเหมานะคุณผู้ชมที่แรกผมคิดว่าผมเหมาไปผมจะเอาไปแจกสักที่หนึ่งแต่ตอนนี้คือผมคิดไม่ออกผมจะไปให้ใครที่บ้านก็คนไม่ได้เยอะขนาดนั้นคุณผู้ชม
เออ อืม
ก็เลยอยากจะให้เงินคุณลุงไว้แล้วก็ให้คุณลุงเขาเอาไว้ขายต่อก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส
แล้ว เนี่ยหนูไปหมดแล้วลูก
คุณลุงทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ
เห็นไหมลุงนับไหม
กี่กล่องอะ 160กล่องคุณผู้ชมเป็นเท่าไหร่อะ160กล่อง
4 2,400
2,400 2,400 คุณลุงอย่างนี้คุณลุงผมว่าผมอ่ะจะเอากลับแค่ประมาณ30กล่องพอที่เหลือผมให้คุณลุงเอาไว้ขายแต่
ลุงไม่เอาไปแจกคนเหนือลูก
คุณลุงแจกให้ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
ครับลูกงั้นเดี๋ยวลูกแจกเองครับ
เพราะว่าผมเอากลับบ้านไปผมไม่รู้จริงๆคุณลุงว่าผมจะเอาไปแจกใครเพราะที่บ้านผมไม่ได้คนเยอะด้วยครับก็เลยผมให้คุณลุง
ครับลูก
4,000 แล้วกันอันนี้ผมนับมาแล้ว
ขอบคุณมากลูก
4,000 ผมให้คุณลุง 4,000 แล้วก็
ขอให้มีความสุข
ผมฝากคุณลุงแจกด้วยแล้วกันครับถ้ามีใครหิวใครอะไรผมก็ฝาก
ได้ขอบคุณมากนะขอให้มีความสุขความเจริญกันด้วยนะ
ครับคุณลุงอันนี้ผมรบกวนคุณลุงฝากเบอร์โทรไว้หน่อยได้ไหมครับว่าเผื่อมี
ครับครับ ได้ครับ
FC อยากตามมากินครับคุณลุง
ครับขอบคุณมากครับ
บอกเบอร์โทรได้เลยครับ
082ลูก
082
786
786
8483
8483
ลุงรัต
082 786 8483ลุงไพรัตน์นะครับคุณผู้ชมก็
ครับ ขอบคุณมากครับ
โทรมาแล้วก็มาหาคุณลุงได้มาอุดหนุนคุณลุงได้
ครับ ครับผมช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ
นะอุดหนุนแบบที่ผมอุดหนุนเนี่ยคุณผู้ชมแบบน่ารักน่ารักนะครับช่วยเหลือกันนะครับคุณผู้ชมก็น่ารักดีใช่ไหมน่ารักไหม
ใช่น่ารักมาก
แต่วันนี้น่ารักเยอะมากไม่ใช่หมายถึงตอนเราตอนนี้นะที่เดินผ่านเดินไปเดินมา
แล้วของน้องเอาไปทานบ้างไหมลูกเอาไปทานบ้าง
อ๋อนี่แหละครับเดี๋ยวผมเอาไป30ครับคุณลุง
ครับผม
มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราแยก30อ่ะอันนั้นแล้วกันคุณลุง40ที่เหลือผมฝากคุณลุงด้วยนะ
โอเค ครับลูกขอบคุณมาก
อันนี้คือที่เหลือนะคุณผู้ชมครับ
ครับขอบคุณมากลูก
ก็ประมาณนี้ ผมกลับชลบุรีแล้วนะคุณลุง
ครับขอให้หนูเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยลูกนะครับลูกเจริญพรลูก
มีโอกาส เจอกันอีกนะครับ ครับขอให้ลุงขายดีๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ครับขอบคุณมากลูก
ขอให้มีคนตามมากินเยอะๆนะครับ
ขอบคุณมากครับลูกสวัสดีลูก
ครับคุณลุงสวัสดีครับ ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับชลบุรีกันนะครับผม
อืมไม่อยากกลับ
แถวนี้น่าอยู่จริงๆนะน็อต
มาอยู่ไหม
อยู่กับมึงได้ไหมสุดยอดไปเลยอ่ะไม่มันมีของถูกไง
อ๋อ
15 บาทเนี่ยคุณลุงก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะน่าอยู่น่าอยู่
น่าอยู่
<laughs> ไปกลับชลบุรี ถามว่าขนมปังอย่างเงี้ยเอาไปเยอะๆผมจะเอาไปทำอะไรคุณผู้ชมนั่นสิกลัวไปทำอะไรวะ
<laughs> นั่นแหละ
ไอ้เชี่ยเยอะมากเลย
เหมาก่อน
ทำไมซื้อตอนซื้อไม่คิดอ่ะเหมาไว้ก่อนค่อยคิด
เป็นอย่างนี้ทุกรอบ
<laughs> ไม่ก็เดี๋ยวเราก็ไปแจกก็เดี๋ยวมึงไปฝั่งนู้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปด้วยกันเนี่ย
กูฝาก100 กล่องก็เอาไปแจกเป็นเสียน็อตอะไรอย่างเงี้ย
น้องผมน้องพลอยเลย <laughs>
เสีย